สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com อีกเช่นเคยก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ ระบบการลงทะเบียนใช่ไหมคะยังมีปุ่มตรงนี้อยู่นะคะและได้ปิดระบบ การลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 22 เมษายนแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ วันที่ 25 เมษายนนะคะ ปุ่มการลงทะเบียนหายไปแล้ว แต่ว่าจะมาเพิ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่มสละสิทธิ์สีชมพูตรงนี้นะคะ ก็เป็นการ ให้ทำการสละสิทธิ์กับผู้ที่คิดว่าตนเองได้รับเงินไปแล้วนะคะ แต่ว่า คุณสมบัติ ไม่ครบตามที่คลังกำหนดหรือเปล่านะคะ อาจจะคิดว่าเราไม่มีคุณสมบัตินะคะ อาจจะเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ ที่ได้รับเงินตรงนี้แล้ว แล้วอยากจะสละสิทธิ์ก็สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนแล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็ยืนยันการสละสิทธิ์ได้เลยนะคะ ก็สามารถเข้า มาสละสิทธิ์กันได้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับท่านไหนที่ยังอยู่ในสถานะการตรวจสอบอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ก็ยังคงสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันมาตรวจสอบสถานะได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าสถานะนั้นจะเปลี่ยน นะคะ ว่าท่านได้รับเงินเยียวยาแล้วนะคะ ก็ยังมีสถานะอื่นๆ ให้เราทำการยื่นทบทวนสิทธิ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงการรับเงินได้ตลอดเวลานะคะ วันนี้ก็จะมีปุ่มพิเศษก็คือการสละสิทธิ์ให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็อัปเดตปุ่มการ ของเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ